รบเลย
ครับผม
นะฮะ โอ้โห
ผมไม่มีที่ยืนเลย
น่ารักไหมครับน่ารักไหม โอ้ โอ้นะฮะขยับมาอีกได้ขยับมาอีกได้นะฮะ
โอ้โหพี่ดูป้ายไฟดิพี่
บัวฮะ
ครับพี่ผมอยู่ทางนี้ผมมองไม่เห็นพี่แล้วเนี่ย
ขอเสียงดังกับเบฟก้อนเลยครับ โอ้โหนะฮะอ่ะไหนๆมากันทั้งทีแล้วนะฮะ
ครับ
บัวหายไปไหนอะบัวอะ
ผมอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนั้นนะฮะ
ผมอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเรามาด้านหน้านิดนึงนะฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวเรามาด้านหน้านิดนึง
ไม่ผมกลัวบังแฟนคลับเขาอ่ะผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ก่อนอื่นเราจะให้น้องๆเขาแนะนำตัวก่อนแล้วกัน
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวตั้งแต่คนแรกเลยแล้วกันนะฮะคนแรกเลยบอกไปน้องเขาเลยนะ
สวัสดีค่ะ NestAF9 ค่ะ
เนเน่ครับ
สวัสดีครับไบรท์ F9 ครับ
สวัสดีครับ KF9 ครับ
สวัสดีค่ะ โอปอ AF9 ค่ะ สวัสดีค่ะ IF9
สวัสดีครับก้อง AF9 ครับ
สวัสดีค่ะแคท AF9 ค่ะ
สวัสดีครับโซ AF9 ครับ
สวัสดีค่ะแมงหมอน AF9 ค่ะ
พี่ไม่ได้ไป
สวัสดีครับเอิร์ธ AF9 ครับ
สวัสดีครับบอมเบย์ F9 ครับ
สวัสดีครับและซันนี่ AF9 ครับ